ครับมาดูพี่โจทำกับข้าวเด้อครับเด้อวันนี้พี่โจจะทำอะไรให้กินเราไปลุ้นกันนะครับ
ไปลุ้นไปลุ้นไปลุ้น
ไปลุ้นกันนะครับ
ครับผม ร้องเพลงอย่างมีความสุขครับและปล่อยให้ความเครียดเป็นของคนฟังครับขอบคุณทั้ง 659 ท่านที่รับฟังครับผม
ปล่อยให้คนเครียดเป็นของคนฟังใช่ไหม
ใช่ใช่ปล่อยให้ความเครียด
โอ้ยลืม เสียบข้าวนี่อุ่น ข้าวนี่ก็หลายอยู่ ได้ดอกสองสามคนตัวนั้นอุ๊ยเต็มหม้ออยู่ โอเค จะสายตัวนี้อยู่ไหนวะ เรื่องสายเสียบหม้อตรงนี้เดี๋ยว
เอาไปไหม ก็ถามไปเลย
<laughs> คนแซวบอกน้องเป้เป็นนักข่าวดีแล้วร้องเพลงน่าจะไม่เหมาะ
นั่นแหละไม่สู้ตะมอกเนาะ
นะ
น้องเป้เสียงดีนะครับ
ครับ
เสียงดีน่าต่อยมวยมากเลย
<laughs> เสียงดีน่าต่อยมวย โอ้ยโอ้ยนะ เพราะไปไหน
เพราะไปหมด
เพราะไปหมดนะครับ สำหรับคนที่ขอเพลงมานะครับ ผมไม่ร้องให้นะครับผมร้องตามอารมณ์ผมนะครับขอบคุณ
แล้ว ตัวนี้จะเสียบอะไรหรือเปล่าเนี่ยตัวนี้เสียบอยู่ตัวนี้ไม่ได้เสียบตัวกลางไม่ได้เสียบใช่ไหม
ผมต้องขอบคุณตัวเองนะครับที่ร้องเพลงให้ทุกคนฟังครับ <laughs> ร้องตามอารมณ์ครับร้องตามอารมณ์ครับ หมากัดนี้ปล่อยไปนิดนึงเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเอาไว้รอบหน้านะครับ รอบนี้เราหาสามช่ามาก่อนนะ เพลงดีดไม่รู้จักครับผม <laughs> คนแซวเต็มเลยพอร้องเพลง <laughs> เขาถามพี่โจมีเมียยังครับเนี่ย สงสัยน้องโจชอบทำอาหารมีเมียยัง
ผมชอบทำอาหารครับ
เอาแล้วคำถามหลังไม่ตอบอ่ะพี่
คำถามหลังยังกำกวมฮะ
โอเคครับผม
มีคนคุยอยู่ครับ
โอเคครับ เพื่อนสัมพันธ์อย่างเงี้ยนะ
อ่า
เอาอึกอักเลยทีนี้ไปไม่ถูกเลยเอาผัดข้าวต่อพี่โจผัดข้าวต่อ
ผัดข้าวต่อ
<laughs> บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์หนุ่มพเนจรท่องไปตามฝัน
ใช่
คนแซวเรื่องพี่ติเยอะมากเลยนะ
9
เวลามาไลฟ์เนี่ย เขาบอกว่าให้หาแฟนเหมือนพี่ติ <laughs> ให้ตามรอยพี่ติใจเย็นพี่ติ
ตามรอยกันไม่ได้หรอกไม่งั้นก็ได้เมียคนเดียวกันสิ
เอาน้องมอกทำไมพูดเงี้ย
<laughs>
พี่ติแกน่ารักครับพี่ติแกเป็นคนน่ารัก
เป้นี่
ดูเป็นคนที่หน้านี้หน่อยไม่น่าเข้าใกล้นะตัวจริงไม่น่าเข้าใกล้นะ
600 กว่าท่านเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
กดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดอย่าลืมกดนะครับ
ครับ ขอเพลงสิ่งเดียวที่อ้ายขอยังไม่ได้หัดร้องนะฮะ ยังไม่ได้หัดร้องแต่ว่า
นี่พี่ยดาไม้เบี้ยนี่
อะไรฮะ
พี่ยดา
อย่าพูดไปนะพวก ครับผม
เอาก็เรียกจริงเนาะถ้าชอบเหมือนกันก็ได้เมียคนเดียวกันหมดสิ
บักคำพา
เนาะพี่โจ
นที่คนซาหยดน้ำตาแม่ทำให้
ใช่
เออถุงเท้าก็มียัง
แค่ ใจแม่คงเจ็บหนัก ลูกมันสัวคักที่ลืมดูแล
กดแล้วค่ะ
ช่องลุงม็อกไลฟ์สดได้ยัง
ยังไม่ได้เลยขาดชั่วโมงอยู่
ขาดชั่วโมงอยู่นะครับฝากเข้าไปกดดูคลิปที่ลุงม็อกจะไอ้นี้ด้วยนะฮะจะอะไรวะเขาเรียกจะโพส
กดยามไหนก็ยังไม่ผ่านสักที
ครับ
วันนี้ก็ไปแล้ว5 คลิปกำลังคลิปที่6กำลังจะขึ้น
ผมเขาถามคนอ่านมีแฟนหรือยังแต่ม็อกเจ้ามีแฟนหรือยังครับ
ยังไม่มีแฟนครับยังไม่มี
เพราะเมียไม่ให้มีถามว่า
ยังไม่มี
นั่นแหละ
ป้าถอนไม่ให้มีแฟนครับทุกวันนี้ตะม็อกยังหาแฟนไม่ได้เลยครับผม ป้าถอนบอกไม่ให้มีแฟนนะ
กำลังจะหาแฟนใหม่อยู่ครับ
โอ้น้ำม็อกคือจะพูดอะไรก็ให้ผมอยู่ห่างๆก่อนนะมีดอยู่ใกล้มือป้าถอนด้วย ผมว่าไม่มีดก็สากอะครับเดี๋ยว น่าจะโดนสักเปี้ยสองเปี้ย
เป้เป็ดจะหักจ้าน้องเป้ แรงได้ก็ <laughs> อะไร
เนี่ย
มีแต่เมียใช่ไหมลุงม็อก ใช่จ้าแฟนยังไม่มีครับมีแต่เมียครับ
ลูกสอง
เครื่องครัวจะปิวลบเร็ว
เสร็จแล้วหนึ่งอย่างป้าถอน
เสร็จเลยเหรอ
ใช่แล้ว
คือไวเท
น้องเป้เป็นน่ารักจังเลยป้าถอนทำกับข้าวเก่ง
ได้
ใส่จานเลยเหรอ นู่นน่ะจานไปอีกแล้ว
มีแล้วแฟนคลับใช่นะครับเนาะ ยังไม่มีแฟนเจ้าโอ้ครับแต่มอกก็ยังไม่มีแฟนนะครับเด้อ
นี่เรียกแกงคั่ว
เตรียมขวบ
สวัสดีค่ะน้ำคิงสวัสดีจ้าทุกคน น้องเป้น่ารัก
ขอบคุณครับ
ถ้าให้หนูหาให้นะได้ถ้าของหนูทำหนูทำไม่ค่อยเป็น
ติดต่อตะมอกให้หน่อย
แกงคั่วผัดพริกแกงก่อน
อ่ะมาดูครับ
อะไร
แต่มองเอามาดูสิไหนเครื่องแกงนะ
แกงคั่วปลาดุกครับ
ติดต่อ อะไรติดต่อตะมอกให้ หน่อย บ้านนักข่าว <laughs> แหลงนากระบุญภาษาใต้
อะไรนะ
แกงคั่วปลาดุกครับแกงคั่วปลาดุก
แรงใต้ แรงใต้
แรงได้ก็บุญ อะไรไหม
พี่โจ้ลงมือทำหน้าอร่อยยังไม่รู้นะครับ
ไม่รู้อร่อยป่ะฮะ
อร่อยค่ะ
ป้าถอนหุ่นดีจังค่ะน่ากินโว้ย
คนชมเราตื่นแล้วนี่เดี๋ยวมันจะขบแล้วเลยนี่
ฮะ
แม่มันตื่นแล้ว
อร่อยกับครัวป้าถอน
ครับ
เอาขึ้นตู้กันเนาะ
สวัสดีครับทุกคนขอบคุณป้าถอนมากๆเลย อยากจับคู่กับ อยากจับคู่ตะมอกเขามี หมดแล้ว
คราวนี้ คนใจดำ
เนี่ยมาตลอดเลยเนี่ยพี่ยดาเนี่ย
ตัวดำอย่างเดียวครับใจไม่ดำครับตอนนี้
คนใจดำลุงมอกระวังเด้อ
ค่ะ ค่ะ
กดคอมเมนต์ไหนเลย
โอ้ค่ะ
ปล่อยไหลแล้วปล่อยเสือ
จุ่มสีฟ้าเลย
พี่นักบงตอนนี้น่าจะอยู่นาแกนะครับเพิ่งกลับจากดงหลวงน่าจะเข้าตัวเมืองสกลเลยเพิ่งคุยไลน์กันเมื่อกี้
ค่ะ ไปจะได้
ร้อยจังหู้ร้อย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 จังหู้ รักกันไหมหัวใจมันอยากเสนอ
ทำกับข้าว
โจ้แกงอะไรนั่น
นั่นผัดอยู่ในตู้กับข้าวนะแต่มอกเสร็จแล้วนน
อ่า อันนั้น แกงคั่วแกงคั่ว
อ๋ออันนั้นคั่วอันนี้แกง อันนี้แกงปลา
แกงอันนั้นแกงคั่วปลาดุก
ฮัลโหล
อ๋ออันนั้นผัดเผ็ดปลาดุก
ครับตอนนี้ 681
เอา พูดมา
อันนี้แกงปลาใช่ไหม
คนครับ ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะครับผม
อันนี้ต้มปลา
อันนี้ต้มปลา
แชร์ไปคนจะได้เข้ามาดูป้าถอนเยอะๆครับ
ต้มปลา
ทำกับข้าวอยู่ค่ะมาเร็ว
ใส่ ไข่มดแดงแล้วก็ใส่
วันนี้ เคลียร์งานเร็วครับก็เลยอารมณ์ดีเป็นพิเศษก็
อะไรด้วย
มาเร็วครับวันนี้
เดี๋ยว
ใส่ไข่มดแดงอย่างเดียวบ่
มาเร็ว
ใส่ไข่มดแดงไหมใส่ใช่ไหม
ใส่เลย
อ่าฮะ
ของอร่อยเนี่ยแกงปลาช่อนใส่ไข่มดแดงนี่
อ๋อ
ใส่หมดนั้นแหละ
นะ
ทำกับข้าวอยู่
ใส่เลย
เอาไข่ขโมย
ไม่ต้องกลัวไข่มดแดงไม่ได้ซื้อหาใหม่
น้องพาว มีธุระอะไรคะ บอก
น้องเงา
ใครเหงานะ
คุยมา
ใส่
ใครเหงาวะ
น้องพราว
ป้าถอนใครเหงานะ
พี่คนเหงาอยู่นี่
ฮะ
พี่โจเขาเห็นพี่โจแล้วเขาบอกว่าอยากจีบนักข่าวจัง
ไม่มา
อุ้ย
โอ้โหพี่โจ เสน่ห์แรงนะเนี่ยพ่อหนุ่ม
จีบนัด จีบเป้ใช่ไหม
นางไม่มานางทำข่าวอยู่
มันจะดีเหรอพ่อหนุ่ม
จีบเป้นะฮะ
ไม่เป็นไรพ่อหนุ่ม
ดีสบายดีอยู่ทำไมยังไม่อยู่กับป้าทอนบอก
นี่สมัครเป็นคนแรก
อยู่กับลุงมอก อยู่กับลุงมอก
คุณลุงมอก
มาเร็ว อยู่กับลุงมอก
ครับผมครับครับเดี๋ยวผมปล่อยคอมเมนต์ไหลก่อนนะครับมั
ขอจบคลิปนี้ลงแค่นี้ก่อนนะครับ
ป้าถอน
นกระเด้งอ่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ผมอ่านไม่ทัน